อินเซียง เจ้าอยากสืบคดีฆาตกรรมของเคหาสน์ตระกูลลู่หรือ ข้าขอถามเจ้าก่อนว่า เจ้าจะสืบไปจนถึงขั้นไหน มนทินทุกมนทิน จะต้องชดใช้เป็นการตอบแทน สืบตามเบาะแสนี้ไป แล้วสืบหาความจริงให้ปรากฏ แต่ก่อนอื่นเลยเมืองหนานตูนั้น จะต้องโดนเจ้าทำให้โกลาหลอลหม่านเสียก่อน เจ้าเป็นวิธีการรับมือหรือวิธีการรับมือข้าก็คือท่านทั้งสอง โบราณว่าไว้ว่ารัฐหูและรัฐเย่ที่เป็นปรปักษ์กันจะสมานฉันท์ไม่ยามมีภัยเช่นเช่นสายคู่ใจฉะนั้นจึงไม่ร่วมแรงร่วมใจให้ต่างคนต่างได้แสดงบทบาทอย่างเต็มที่เล่า
คนตายน่ะก็ตายไปแล้ว แล้วจะมีสักกี่คนกันที่ได้รู้ความจริงอย่างถ่องแท้เจ้าอยู่ข้างกายเขาตลอดเวลา แต่กลับไม่รู้ในตัวเขา ได้ซ่อนความลับอันใหญ่หลวงนี่ไว้ เบื้องหลังของคนผู้นี้ถึงจะเป็นคู่แค้นที่แท้จริงของข้า ความจริงที่รอมาถึงสิบห้าปี มันเหลือเชื่อกว่าที่เจ้าคิดไว้ซะอีก บุญคุณความแค้นล้วนแต่เป็นจิตใจ เจ้าก็ยังไปไล่สืบมาอีก วางอำนาจบาดใหญ่แต่เขาก็เป็นเพียงแค่เชิดตัวเดียวเท่านั้นเอง เบื้องหลังเขาจะเป็นใครกันแน่ สืบมาจนถึงทุกวันนี้ ในที่สุดความจริงก็จะปรากฏขึ้นแล้ว แต่ข้าได้ยิ่งสืบต่อไปข้ากลับยิ่งรู้สึกว่าฆาตกรตัวจริงต้องไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาแน่ๆวางแผน ไม่แน่นะ มันอาจจะเป็นอุบายก็ได้
แผนซ้อนแผน กลยุทธ์ลูกโซ่ เจ้ารู้หรือไม่ว่าถ้าเดินทางสายนี้ต่อไป จะหมายความว่าอย่างไร เขาเป็นคนในหออินไททุกคนสามารถกลายเป็นหมากของเขาได้หมด
และเจ้ารู้หรือไม่ว่าถ้าหมากหายไปล่ะ คนที่เป็นคนวางหมากจะทุกข์ใจเหมือนโดนมีดกรีดเลย ข้าอยากจะเปลี่ยนวิธีการเอาชีวิตรอด สิ่งที่หออินไถสอนก็มีแค่วิชาเท่านั้น การดำรงอยู่ในโลกมนุษย์นั้น หัวใจก็คือนาย วิชาคือบ่าว ลูกเอ๋ย เรื่องในอดีตนั้นไม่อาจจะสืบได้ หวังว่าเจ้าจะจำได้อย่างขึ้นใจนะ
ทิวทัศน์ที่งดงามเบื้องหน้านี้แม้มีทองนับพันก็มิอาจซื้อได้ แต่ยามอ่านหนังสือกลับไร้สาวงามเคียงกาย ช่างน่าเสียดายยิ่งนัก
เจ้าจะสู้ได้ยังไงกันฮะ
ก็มาสิลองดู
โอ้
เจ้าไม่เป็นวรยุทธ์แม้แต่น้อย และจะร่วมมือกับข้าได้อย่างไรกัน
ข้าใช้สมองก็พอแล้วไม่ใช่หรือ ข้าจะใช้ปัญญา เจ้าใช้วรยุทธ์ส่งเสริมกันและกัน เหมาะสมกันยิ่งนะ เจ้าอยู่ๆตั้งไกลขนาดทำไมเล่า อยู่ใกล้ๆข้าหน่อยสิอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย อ๊ะในบ้านมีสตรีนิสัยดุร้ายทุกคนล้วนแต่รู้โดยทั่วกัน
พวกเจ้าสองคนเนี่ยน่ารำคาญจริงๆเลยอ๋อ ความจริงใจของข้าพิสูจน์ได้ด้วยวันเวลา
เสื้อผ้าชุดนี้ของคุณชายเก่ามากแล้ว
ให้เขากลับบ้านเถอะจะเหม็นเปรี้ยวก็ให้มันเหม็นไปยังไงซะมันก็เป็นรสชาติอย่างนั้นอยู่ดีแล้ว
คนของอินไทไม่สามารถมีใจรักใครได้ เจ้าทำผิดกฎแล้ว
ยึดมั่นในสิ่งเดียวติดบ่วงรักล้วนแต่เป็นสิ่งต้องห้ามของอินไถ
ใช้การทำความชั่วร้ายเพียงเล็กน้อยเพื่อกลบความชั่วร้ายอันยิ่งใหญ่ นี่คือความถูกต้องของพระเจ้าอินไถเหรอ คำว่ารักในโลกนี้มีบ้างหนักแน่นดังหินผา โดยมาก บางเบาดุจเมฆา
หรือว่า จะถูกขโมยหัวใจไปจริงๆล่ะหรือว่าจะให้ข้าแย่งคืนมาให้เจ้าดีไหมล่ะ
ห้ามยุ่งกับเขานะ
ในโลกนี้ มีรักที่จริงใจด้วยหรือ ในตอนนี้เจ้าเป็นเพียงคนเดียว ที่ข้าสามารถเชื่อได้
สิ่งที่เจ้าปรารถนาล้วนแต่สวนทางกัน
แต่สรรพสิ่งในโลกนี้ ล้วนแปลกประหลาดยิ่งนัก
สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในโลกนี้คงไม่พ้นคำว่ามิตรภาพ เรามาเริ่มกันใหม่ดีหรือไม่
ตำนานแห่งอินเซียง
หากวันนั้นเราไม่ได้พบกันที่ตำบลไปจี ในเวลานี้ พวกเราจะไปอยู่ที่ใดกัน